ครับผมก็กราบสวัสดีครับท่าน ผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ ดวงชะตาราศีหรือโชคชะตาราศีของคนที่เกิดปีเถาะนะครับ หรือหรือว่าปีกระต่าย คนเกิดปีเถาะ หรือปีกระต่าย สัญลักษณ์ เป็นกระต่าย ชาติภูมิ เป็นมนุษย์ผู้หญิง ธาตุเป็นธาตุไม้ ต้นไม้ที่เป็นมิ่งขวัญและเป็นโชคลาภได้แก่ ต้นมะพร้าวและต้นงิ้ว ปีที่สมพงษ์กับปีเกิด ได้แก่ ปีชวด หรือปีหนู ปีฉลูหรือปีวัว ปีมะโรงหรืองูใหญ่ ปีมะเส็ง งูเล็ก มะเมีย ปีม้า วอก ปีลิง และละกา ปีไก่ เทวดาที่รักษา ปากคือพระพุธ ใจคือพระศุกร์ มือคือพระพฤหัสบดีกับพระเสาร์ เท้าคือพระอาทิตย์กับพระอังคาร อารมณ์คือพระจันทร์ ชันษาคือ ตกอยู่ที่บ่าพรหม วันดีของคนปีเถาะหมายถึงวันที่คนปีเถาะสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้สะดวกมีอยู่สองวันคือ วันอังคารและวันศุกร์ ลักษณะโดยทั่วไป คนปีเถาะหรือปีกระต่ายธาตุไม้เป็นคนมีปัญญาดีไม่ค่อยพูดจากับใครๆ ชอบอาสาผู้หลักผู้ใหญ่ทำงาน โดยจะทำงานเรียบร้อยดีแต่ไม่ค่อยคล่องแคล่วนัก คนเกิดปีเถาะเดือนห้า หกและเจ็ด โบราณว่าเป็นกระต่ายหม้อ ธาตุไม้ผุ ฉลาด ทำงานรับราชการดี ทำไร่ทำสวน หรือค้าขายจะร่ำรวย คนปีเถาะ ที่เกิดเดือนเก้า เดือนแปด และสิบ ท่านว่าเป็นกระต่ายบกธาตุไม้แก่น รับราชการมีตำแหน่งสูง ทำสวนหรือค้าขายพอได้กิน คนเกิดปีเถาะเดือนสิบเอ็ด สิบสองและเดือนอ้ายโบราณท่านว่าเป็นกระต่ายพิการธาตุไม้หอมเกิดมาลำบาก พอมีพอกิน คนปีเถาะเกิดเดือนยี่ เดือนสามและเดือนสี่ท่านว่าเป็นกระต่ายในวงพระจันทร์ธาตุไม้บนเขาเป็นคนมีบุญวาสนาดีได้เป็นเจ้าคนนายคน ต่อไปก็เป็นเกณฑ์โชคชะตาของคนปีเถาะที่เกิดในแต่ละวันนะครับ <coughs> คนปีเถาะ ที่เกิดในวันอาทิตย์ ท่านว่า เป็นกระต่ายพเนจรมีเกณฑ์ชะตาไม่ค่อยดี ลำบาก คนเกิดปีเถาะที่เกิดวันจันทร์ ท่านว่าเป็นกระต่ายเทวดาเลี้ยง จะมีวาสนาดี คนเกิดปีเถาะในวันอังคาร จะเป็นกระต่ายพเนจรมีชีวิตลำบาก คนเกิดปีเถาะในวันพุธ เป็นกระต่ายพิการหากินกันดาร คนเกิดปีเถาะในวันพฤหัสบดีท่านว่าเป็นกระต่ายป่าเป็นคนใจร้อน คนเกิดปีเถาะในวันศุกร์ ท่านว่าเป็นกระต่ายพญาเลี้ยงเป็นคนมีบริวาร จะได้เป็นใหญ่เป็นโต คนเกิดปีเถาะในวันเสาร์ เป็นกระต่ายจ่าฝูงมีวาสนาดี ลักษณะโดยทั่วไปของคนปีเถาะ ตามหลักพระพรหมศาสตร์หรือเรียกกันว่าพรหมชาตินั้น คนที่เกิดปีเถาะหรือปีกระต่ายจะมีชาติกำเนิดเป็นมนุษย์ผู้หญิง จึงเป็นคนค่อนข้างเรียบร้อยจะทำอะไรก็เป็นระเบียบและอ่อนนุ่ม เป็นคนใจอ่อนมีเรื่องอะไรมากระทบนิดหน่อยก็จะแสดงอาการปรากฏออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนหรือที่เรียกกันว่า อ่อนไหวเหมือนดอกไม้ต้องลมอะไรทำนองนั้น คนเกิดปีเถาะตามตำราโหราศาสตร์ท่านว่าเป็นคนธาตุไม้ซึ่งมีทั้งแข็งและอ่อนปะปนกันไป บางคราวแข็งแต่ไม่ถึงกับแข็งกระด้าง เป็นลักษณะที่ชวนให้สงสารมากกว่า แต่เมื่ออ่อนแล้วดุจดังผีเสื้อ หรือสีผึ้งลนไฟ เรียกว่าอ่อนยวบไปเลย ดังนั้น คนปีเถาะจึงเป็นที่รักใคร่และสนิทสนมกับคนที่มาคบหาด้วย มิ่งขวัญของคนปีเถาะโบราณท่านว่า อยู่ที่ต้นงิ้วและต้นมะพร้าวดังนั้น จึงมีทั้งความแน่นอนและความไม่แน่นอนปะปนกันไป บางครั้งมีความเก่งกล้าสามารถ เข้าในลักษณะของไม้แกน แต่ในบางครั้งกลับอ่อนแอแบบถอนรากถอนโคน เนื่องมาจากลักษณะของต้นมะพร้าวเป็น เป็นหลักความขยันหมั่นเพียรจึงมีในบางครั้ง และในบางคราวก็เกียจคร้านไปด้วยเช่นกัน ชันษา ของคนปีเถาะตามตำราพรหมชาติกล่าวไว้ว่า ตกอยู่ที่บ่าซ้ายของพรหม ดังนั้น จึงเกี่ยวกับการงานที่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากนัก เป็นคนไม่ทำงานหนัก เป็นคนไม่ทำงาน หนักอะไรนัก แต่อย่างไรก็ตามคนปีเถาะเป็นคนชอบทำงานแต่เอาแน่นอนไม่ได้ เพราะบางครั้งก็ขี้เกียจ แบบเหลือรับประทานจริงๆ เป็นคนปากโป้ง ค่อนข้างโผงผาง ถ้าไม่พอใจใครแล้วจะใช้วาจาบอกกล่าวให้คนนั้นได้รับรู้ทันที ไม่ต้องมานั่งคิดหรือไตร่ตรองกันมากนัก คือจัดการเคลียร์เดี๋ยวนั้นเลย อย่างไรก็ตาม คนปีเถาะเป็นคนมีสติปัญญาเฉียบแหลม รู้เท่าทันเหตุการณ์ต่างๆได้เร็ว จึงไม่ค่อยมีผลเสียหายเกี่ยวกับตนเองเท่าใดนัก สิทธิการิยะ หญิงชายท่านใดที่เกิดในปีเถาะหรือปีกระต่าย ท่านว่าพระพุธเป็นปาก การพูดจาจึงซื่อๆ แบบตรงไปตรงมา ไม่ค่อยมีลูกเล่นหรือเล่ห์เหลี่ยมในการใช้วาจา นึกอย่างไรคิดอย่างไรก็จะพูดจาออกมาในลักษณะอย่างนั้น ส่วนคนอื่นอาจจะชอบหรืออาจจะเกลียดชังอย่างไร คนปีเถาะก็ไม่เคยสนใจ เพราะถือว่าพูดออกมาจากน้ำใสใจจริงของตนมากกว่า การทำงานก็จะออกมาในลักษณะซื่อๆ ไม่มีการอ้อมค้อมกับใคร ถ้าตนเองเชื่อว่าถูกต้องแล้ว ใครจะคิดค้านอย่างไรก็ไม่ยอมทั้งสิ้น พระพฤหัสบดีและพระเสาร์เป็นมือ ดังนั้นจึงเป็นคนขยันหมั่นเพียรในหน้าที่การงานเป็นอย่างมาก งานชิ้นใดหากตกมาถึงแล้วต้องเร่งมือทำให้สำเร็จจนได้ แม้ว่างานชิ้นนั้นจะมีปัญหาหรืออุปสรรคหนักหนา แต่อย่างไรก็ตามด้วยเหตุผลดังกล่าวทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักและให้ความเมตตา เพราะเห็นว่าเอาจริงเอาจังในการทำงาน ด้วยลักษณะเช่นนี้ทำให้คนปีเถาะสามารถยืนหยัดอยู่ในสังคมได้อย่างเต็มภาคภูมิ ชีวิตประสบความรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จก็เพราะทำงานเป็นแรงส่งเสริมอีกทางหนึ่ง พระศุกร์เป็นใจทำให้เป็นคนใจกล้าไม่หวั่นเกรงภยันอันตรายต่างๆ หากตั้งใจทำอะไรแล้วเป็นต้องทำให้ได้ ปกติเป็นคนชอบอาสาเจ้านายในการทำงานต่างๆ เพราะถือว่าคนอื่นไม่แน่เท่ากับตน ตนเท่านั้น ที่สามารถเนรมิตการงานให้สำเร็จได้เรียบร้อยดี แต่ก็น่าเสียดายที่คนปีเถาะค่อนข้างอาภัพ ความดีความชอบที่ได้มาไม่ดีเท่าที่ควรเป็น ตำแหน่งหน้าที่การงานไม่ค่อยได้รับการเลื่อนขั้นตามผลงาน แต่อย่างไรก็ตาม คนปีเถาะจะเป็นที่ยอมรับนับถือของคนทั่วไปในเรื่องการเป็นคนใจถึงในเรื่องของการทำงานนั่นเอง พระอาทิตย์และพระอังคารเป็นเท้า ทำให้คนปีเถาะไม่ชอบอยู่นิ่ง ต้องมีการเคลื่อนไหวอยู่เสมอ โดยเฉพาะการเดินทางเป็นเรื่องที่ชอบที่สุดของคนปีเถาะ ในชีวิตต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยในหลายๆ ครั้ง หรือต้องมีการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน จึงจะทำให้เป็นที่พึงพอใจ ดังนั้นการตั้งรกรากอยู่กับที่ หรือเช่นที่บ้านเกิดจึงเป็นเรื่องยากมาก โดยมักจะโยกย้ายไปทำมาหากินในต่างจังหวัดหรือในต่างประเทศ เพราะถ้าทำงานอยู่ในถิ่นกำเนิดของตนแล้ว จะไม่ได้รับความก้าวหน้าในชีวิต ตามพื้นดวงคนปีเถาะไม่ชอบทำงานอยู่กับที่ เพราะการอยู่กับที่จะทำให้ตนเกิดความเบื่อหน่าย ทำให้ไม่มีจิตใจในการทำงาน จึงไม่ได้รับความก้าวหน้าในชีวิต หากไม่ได้ออกไปทำงานยังต่างถิ่น หรือต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ พระจันทร์เป็นที่นั่ง โดยมากคนปีเถาะเป็นคนมักมากในความรัก ความใคร่ เข้าในลักษณะเป็นคนหลายใจ อาจจะมีคนรักหลายคนอยู่ในเวลาเดียวกัน เนื่องจากคนปีเถาะจะมีรูปร่างเป็นเสน่ห์แก่เพศตรงกันข้าม อยู่ไม่น้อย ดังนั้นจึงมีส่วนเสริมให้มีความรักมากๆ ไว้เผื่อเลือกได้เป็นอย่างดี บางรายแค่เพียงพบหน้ากันเพียงครั้งเดียว ก็รู้สึกนึกรักทันที ทำให้มีคู่ครองหลายคน บางคนพยายามทำตนเป็นคนสำรวมในเรื่องของความรัก ความใคร่ แต่แล้วก็ต้องมีเหตุให้เกิดรักแตกช่อออกเป็นหลายกอจนได้ ดังนั้นคนปีเถาะจึงมักจะยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องความรักและกามารมณ์อยู่บ่อยครั้ง แม้กระทั่งหญิงที่เกิดในปีเถาะ ท่านว่าอาจจะมีสามีได้ถึงสามคน คนเกิดปีเถาะโบราณท่านว่าห้ามคบหาสมาคมกับคนที่ต่ำกว่าตน เพราะมีแต่จะทำให้เสีย เช่น เสียชื่อเสียง เสียผลประโยชน์ เพราะปกติคนปีเถาะจะเป็นคนใจอ่อนอยู่แล้ว สามารถเข้ากับคนได้ทั้งหลาย แถมยังอ่อนโยนผ่อนปลนตามเขาเสียอีก ดังนั้นเมื่อมีการคบหาสมาคมกับคนที่ต่ำกว่า ย่อมทำให้นิสัยหรือความประพฤติที่ไม่ดีมาใช้กับตนเอง พลอยทำให้ตนเองตกต่ำลงไปด้วย คนปีเถาะหากได้คบหาสมาคมกับคนที่สูงศักดิ์กว่าแล้ว ย่อมก่อให้เกิดความทะเยอทะยาน และสนใจในการทำความดีและการงาน ตลอดจนต้องพยายามถีบตนเองให้เท่าเทียมกับผู้คนเหล่านั้น ซึ่งจะนำมาซึ่งความมีชื่อเสียงและเกียรติยศให้แก่ตนเองและวงศ์ตระกูลเป็นประการสำคัญ ผู้ใหญ่ก็จะให้ความสำคัญและให้ความสนับสนุน ให้ความก้าวหน้าทั้งในหน้าที่การงานและทางด้านการเงินอีกด้วย คนปีเถาะเป็นคนที่เข้ากับผู้ใหญ่ได้ด้วยเหตุ คือผลงานมากกว่าการใช้วาจาประจบประแจง จึงได้รับการสนับสนุนอย่างสม่ำเสมอและมั่นคงจากผู้หลักผู้ใหญ่ ครับผมเกี่ยวกับลักษณะโดยทั่วไป และดวงโชคชะตาของคนปีเถาะก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนในครั้งต่อไปเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของคนปีเถาะเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ